ปื้ยเอา สวัสดีครับคลิปนี้พามาดูฮะเจ้า เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด นะ แม่นี่อาจจะเป็นคลิปแรกของผมนะที่ได้อยู่เจ้า เอ็ม แปดแปดศูนย์แปด ไถนา ผันหกใบยี่สิบหกนิ้วฮะ เบิดรถคันใหญ่ๆสุดบ้องบ่นี่ อุ้ยตายโอ้ไทยจนจำ ป๊อที่โทอาจารย์มันมาสิลงไปฟันได้แนวนี่ อุ้ยไทยลงไปยังได้เลิกเถอะ ป๊อที่โท โอ้ อะ นาแปลงเล็กๆฮะ อ่ะ นี่พี่น้องเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังครับผม อันนี้บ่แม่นว่าสอนเขาเด้อผมเว้าอยู่ในคลิปนะครับ นี่ ถ้าเราถอยไปให้เป็นเหลี่ยมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวให้รถมันไปก่อนผมสิเว้านะ อันนี้คือเว้าสำหรับผู้ใดมือใหม่เนาะนะครับ อยากเฮ็ดสูตรแบบของผมนี่อย่าถอยให้มันเป็นแนวนี้ครับเขาจะมันสิเลิกทางนี้เลิกแห้งเนี่ยครับแต่ว่านี่ที่ถอยแบบนี้ก็คือ ทางนี้มันสูงครับเพราะว่าเขาเอาเกียร์ดินไปขึ้นฟังทั้งบุญ เพิ่นก็เลยต้องถอยไปเนี่ยนี่ให้ทางนี้มันต่ำลงน้ำนะ ฮะ ลงมาได้ดอกรถอีแตกน้อย บ่มีสิทธิ์ เฮาสิถอยเฉียงถอยเฉียงจังซี่บัดยามมันเฮาสิกิน สองข้อง เวลาเก็บขอบแต่มันจะเบิดพอดีสวยเลยครับ นี่ผมหมายถึงว่าหน้าเรียบๆกันเด้ อันนี้หน้ามันสูงฟังนี่นี่ถ้ากินเนี่ยนี่มันก็สิต่ำลงครับ แต่ว่าถ้าหน้าเป็นเสมอกันเฮาเฮาไปถอยให้มันเป็นข้องไว้เนี่ยนี่คือ มันจะเลิกแห้งครับถ้าเบิ่งเด้อมันสิสาดไปบ่ฮอดนะ เดี๋ยวให้เบิ่งนะโอ้ โอ้ยคันบักใหญ่ นี่เห็นว่า มันจะสาดบ่ฮอดมองที่มันเลิกๆไว้เห็นว่ามันจะเป็นแนวนี้โอ้ยบ่เห็นดอกบ่เห็นภาพดอกพี่น้อง ต้องผู้ที่ คุ้นชินกับรถอีหลีจังสิจักนะ <laughs> ฮะ อ้าวไถซ้ำนี่ล่ะอาจารย์มองต่อเขามาใกล้เราเฮา คักล่ะ บ่ทนเตะ เอ้า เอาลูบมาโลดบานนี่ฆ่ากันละ คัก ห้วย รถน้อยได้มาอีกไปแล้ว ลูบไปเลยที น้ำแตงให้ไม่เวิดตัว <laughs> ลูบลบมาที่บาท เขาว่าบ้านกับลูบถมเอาเนาะ <laughs> กองอยู่แก่บนบ้าน เอาโลดเลยเว้ยอาจารย์งามมาเด่น หัวเพิ่นให้รูปให้มันเสมอให้เบิดบ่ เว้าความแม่นหนางานเพิ่น นี่แล้วเนาะต้มสิคักบักมือกลางจางจางมานี่
เนี่ยถ้าผมตัดหน้ามันถึงยังไงก่อน
พวนแล้วสิขึ้นทั้งหมดที่ เป็นทหารเก่าเป็นตำรวจเก่าว่าเท่านี่เอาขี้ดินมาใส่ให้หน้านี่ กูบักแตงโม
เอาเพิ่นนี่ตัวเหยียบ
เน็กเน็กลงหันเนาะหาบมันหยังเด่น
ศาสตร์ว่า สิบปีจะสิให้เฮ็ดงามเลย สิบปี เกี่ยวเกี่ยวให้ตาย
โกเบโก
อัดอัดไปอัดเกี่ยว
นะไผล่ะก็เกตคือเก่า โอ้ เจ้าก็สิได้เกาเอาดินเขาเก่าล่ะอ้ายเอ้ยหันไปหันมาอยู่หั่น คืองามล่ะ
โอ้ยนี่มันก่อน เออมันเดี่ยวเลยเดี่ยว ไปไปคุยยามันนี่ฟ้าเหลืองเลย สุดเส้น
เอาเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ